สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่มีใน Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด กัน คลิปนี้นะครับผมได้รับการสนับสนุนจาก Intel นะ ตอนนี้ก็พัฒนากันมาถึงตัว Gen สิบเอ็ด แล้วครับ ตัว Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเหมาะกับพวก Ultrabook นะที่ต้องการความเบาความบางนะครับ แล้วก็ทำงานได้แรงสามารถตัดต่อวิดีโอได้ทำกราฟิกได้ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ยาวนานนะ มาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า วันนี้เราลองใช้เป็นตัว เอช พี Envy เนาะมาพร้อมกับ Intel Gen สิบเอ็ด กันดูนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับที่เป็นไฮไลท์ของตัว Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ก็คือตัว Sky Replacement นะครับ ตัวเนี้ยก็คือความสามารถในการเปลี่ยนท้องฟ้านะครับ แต่ก่อนเวลาเปลี่ยนรูปนะครับ เราจะต้องเข้าโปรแกรม Photoshop แล้วก็มาค่อยๆตัดรูปนะ แล้วก็หาท้องฟ้ามาแปะเข้าไป ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ ตอนเนี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้ง่ายขึ้นเยอะมาก เพียงเราเข้าไปแค่ปุ่ม Edit นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ Sky Replacement นะครับ โปรแกรมจะคำนวณท้องฟ้าให้เราเองเลยอะว่ามันควรอยู่ตรงไหนอะ นี่คือง่ายมาก แล้วเราจะมีเขาจะมีท้องฟ้าให้เราเลือกคร่าวๆด้วยนะว่าแบบ เราอยากได้ท้องฟ้ายังไง คือแค่คลิกเดียวนะ เราก็สามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้ละ แล้วก็พยายามพยายามเลือกให้สีข้างบนกับข้างล่างมัน match กันนะเราลองรูปที่มันยากๆขึ้นมาหน่อยนะเป็นมันจะได้ไหมอันนี้เป็นรูปต้นไม้ที่ผมถ่ายตอนไปสโลวาเนียนะ ตรงพวกเนี้ยเห็นปะมันทำได้ดีอยู่นะ ค่อยๆตัดต้นไม้ให้เราอะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเปลี่ยนท้องฟ้า เนี่ย mood เปลี่ยนเลยอะท้องฟ้าก็สดใสขึ้นเยอะเลยนะ ต่อมานะครับน่าจะเป็นฟังก์ชันที่สาวๆ หลายๆ คนน่าจะชอบเลยนะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Skin Smoothing นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยปรับผิวเนียนนะ ความเจ๋งของตัวเนี้ยก็คือผิวจะไม่ดูปลอมนะ เขาจะเก็บพยายามเก็บ texture รอยผิวอะไรเงี้ยให้มันดูสมจริงมากๆ ตัวเนี้ยมันจะดีกว่าพวกในแอปหน้าเนียนเยอะมาก ตัวเนี้ยมันจะใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลด้วยนะครับ
ตัว Intel Gen สิบเอ็ด นะครับ มี เอ ไอ ในตัวนะ ช่วยให้การทำงานทางด้าน เอ ไอ เนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ฮึบเห็นปะคือมันจะไม่ได้แบบเนียนกริบเลยนะ แต่ว่ามันจะช่วยให้แบบผิวเนียนขึ้นแบบสมจริงมากๆเลยอะถ้าเกิดซูมเข้าไปดูเนี่ย เรายังจะเห็นแบบเห็นแบบเห็นรอยบนผิวพลอยแบบรู้สึกว่ามันเป็นคนจริงๆอะไม่ได้แบบเนียนเป็นตุ๊กตาขนาดนั้นนะ นี่ before after ก็ช่วยได้เยอะมากเหมือนกันนะ อันนี้ผมชอบมาก อย่างต่อไปนะครับก็คือ Smart Portrait Smart Portrait เนี่ยมันยังเป็นโหมดเบต้าอยู่นะ ก็คือยังไม่ได้สมบูรณ์มาก ลองเปิดดูนะครับ คือเนี่ยมันสามารถปรับอารมณ์ ปรับสีหน้า ปรับความรู้สึก ปรับอายุหน้า ปรับทิศทางการหันของหน้าได้ด้วยโปรแกรม Photoshop อะซึ่งมันเป็นครั้งแรกใน Photoshop ที่มันทำได้นะ สมมติว่าเราอยากให้พลอยพลอยเศร้าก็ก็เลื่อน happy กลับมาเป็นติดลบอะนะพลอยก็จะหน้าแบบหน้าเศร้ามากขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะกดให้หันหน้านางแบบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองหันหน้าเฟิร์นซ้ายไปขวาดูนะ จริงๆ ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปมาหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะ ก็แบตเตอรี่ก็ยังถือว่าใช้งานได้เยอะอยู่เลยนะครับ ก็ตัว ซี พี ยู ตัวใหม่เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะทำให้เราใช้งานได้สำหรับคนที่แบบอยากแบกโน้ตบุ๊กเล็กๆอะไรเงี้ยไปทำงานไปนั่งร้านกาแฟอยู่แบบนานๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องพกที่ชาร์จเนาะมันก็มีประโยชน์ตรงเนี้ยอย่างต่อมานะครับที่ผมชอบมากเหมือนกันก็คือ Depth Aware Haze ครับตัวเนี้ยจะเป็นการจำลองหมอกขึ้นมานะ โดยตัว เอ ไอ ของ Photoshop เนี่ยจะทำการคำนวณระยะว่ารูปเนี่ยมันมีอะไรอยู่เป็นฉากหน้าหรือเปล่า แล้วว่าฉากหลังมันไล่ไปยังไงนะครับ แล้วก็พยายามเติมหมอกเข้าไปในภาพให้เรา อย่างต่อมาก็คือฟังก์ชันปรับรูปขาวดำให้เป็นเป็นสีครับเขาเรียกว่า Colorize นะ Colorize นะก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยประมวลผลว่ารูปเนี่ยคือรูปอะไรนะแล้วก็พยายามเติมสีเข้าไปในรูป
อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมถ่ายที่อินโดนีเซียนะครับ น่าจะประมาณเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ เราก็ลองใช้ เอ ไอ เนี่ยลองเติมสีเข้าไปดูครับ ผลลัพธ์ผมว่าออกมาเจ๋งมากเลยนะ ถึงแม้ว่าหลายๆส่วนเนี่ยอาจจะแบบสีเพี้ยนไปบ้างนะครับ แต่ผมว่ามันก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
อันสุดท้ายนะครับก็คือฟังก์ชัน Quick Action นะ อันนี้จะช่วยมือใหม่ในการลบ background ออกจากฉากได้นะครับ ตัว Photoshop นะครับก็จะตัดออกมาให้เราแบบเนียนประมาณหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบเป๊ะๆมากๆ เราก็มาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิป Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคนก็ขอขอบคุณ Intel นะครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่ประสิทธิภาพสูงนะครับน้ำหนักเบาใช้ตัดต่อทำกราฟิกนะทุกคนก็แนะนำเลยนะครับให้มองหาชิป Intel นะฮะซึ่งจริงๆผมเองเนี่ยก็ใช้ Intel มาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะเล่นเกมก็ Intel แล้วก็โตมากับ Intel มาเรื่อยๆทำงานกราฟิกก็ยังเป็น Intel อยู่นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย